เดี๋ยวมาตำมาคิดตำเจียวปลาแดะก่อนทุกคนเอ้ย ทางแม่น้องแตนเพื่อนเอาหุ่นข้าวยังไม่ทันได้ขึ้นมา พอแล้วทุกคนเอ้ย อื้อหือเสื้อเบอร์พักน้ำมันหอมๆ อื้อหือ เอามาทุกคนกินอื้อหือ เตือนไปได้ปะนะ
ได้เยอะเลยผู้เดียวจะได้
โซนไปโซนมานี่ก็กว่าจะได้
จียาน
ได้ตื้มพอละสำนี้ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คูสุคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับชมคลิปสอนสองกระทักทายสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแรงๆมื้อนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่าอะไรบีหาก็บ่ได้กินนะพ่อแม่พี่น้องคันอยู่บ้านนอกบ้านนากะคันบีไปหาก็บ่ได้กินคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องหาของกินกะแบบหาของกินแบบธรรมชาติอีแม่นซินอีแม่นไห้เด้อพ่อแม่พี่น้องหาหน่อไม้หากระปูแดงประเภทนี้แหละอันของที่อยู่บ้านนอกบ้านนานะกระปูแดงนางเล่าเพื่อแบบนั้นแหละทุกคนเลยมี เอฟ ซี ผู้นึงเนาะคอมเมนต์มาเพื่อนเอาคือบีไปหากินไก่กินซีแน่เพื่อนเอาแบบนี้เราพี่น้องคือว่าส่งอันเกี่ยวข้าวหรือว่าส่งหนข้าวกินโซนกินแต่เป็ดกินแต่ไก่นะพี่น้องก็เลยสิได้เป็นเมนูกิน แน่ค่ะ เป็นเมนูหาอยู่หากินแน่นะพี่น้องเพราะว่าบ้านสอนนะบ้านนอกบ้านนาเยอะพี่เลยก็หากินพ่อแม่พี่น้องก็สบายนะเยอะหน่อไม้ก็ไปหาหน่อไม้เยอะกับปูแดงก็ไปขุดกับปูแดงแต่มื้อนี้สอนว่าสิมาเอาเท่าอยู่หน้าแม่น้องแตนพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นว่าเอาเท่าออนไลน์มื้อนี้ก็เยอะกินลาบเท่ามื้อนี้เลยอ้อมาเอาเท่าพ่อแม่พี่น้องแต่สอนอ้อมาฮอดหน้าแม่น้องแตนดอกเขาเจ้านะยังหนเข้าอยู่พ่อแม่พี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเพลิงว่างก็มาหาอยู่หากินนำสอนมาเอาเท่ามาลาบกินแรงนะ ก่อนสิไปเอาเท่าก็ว่าสิไปเอามะขามมัน อยู่หน้าเขาเจ้านี่ไปกินอยู่หน้าแม่น้องแตนเนาะพี่น้อง กินส้มมะขาม กับบรรยากาศยามแลงๆเนี่ยพี่น้องนี่ เพิ่มเติมคือกระตาหมานกับคองพี่น้องไปเดี๋ยวไปเอามะขามมากินส้มมามื้อนี้ก็มากับอันหลานพ่อพี่น้องกับขันทวรเนี่ยสาวนุชกับขันทวรสบายดีก็ล่ะลุกขึ้นแต่ละคน สบาย
สบายดีป้าลุง
อย่าไปทางเลย
ไปเอาข้าวนางอีแม่
ไป ไปเอาเท่าเจ้าลงไปเอาได้บ่เท่านะ อันนั้นก็ลูกของแม่น้องแตนพวกเขาเจ้ายังหนเข้าอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้หน้าหลายเด้หน้าแล้วทุกคนได้สอนเสร็จแล้วหมดละ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้าหนเข้าแล้วก็ไปเอามะขามอยู่พูน จุดสบายดีก่อน
ป้าลุง
ทำน้อย สบายดีเน่ เอาแม่ละเสียมนะไป ลงมาเบิ่งเขาเจ้าหนเข้าก่อนทุกคนเลย บาโต เก็บเกี่ยวแล้วแล้วบ่แม่น้องแตน
เกี่ยวแล้วเรายังทอดหน
เดือดหน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ส่วนมาเอาเท่าเดี๋ยวบ่ได้
น่าน้อย
ยกเลิกยกเลิกหนเข้านะป้าเฮ้อ
บ่ได้ยังอี
ป้าเฮ้อบ่เงินจัดการ
ยังอีสองเฮอผู้เข้านี้นะ น่าแล้วพอได้โลด
ไปหาอยู่หากินก็ยังจะเฮอบีคนไปแล้วนะ
ยังสอง
ทั้งสองเฮอ ผูกโอ้โห มันก็หลายหนึง
เฮอบักเยอะทั้งหมด
มีแต่เฮอพอเฮอเมทั้งหมด
เฮอพ่อเฮอแม่มันทั้งหมด
คือปั่นเทนึงล่ะ
อันนั้นนะปั้นข้าวดออันนี้นะข้าวงั่น
ป้ามีแต่เขางานเขาดอเนาะผูกอันนั้นก็จะหายแห้งหมดแล้วทิมแห้งกัน
เออข้าวกลาง เมยเป็นน้องก็เจอเนี่ยกระเช้านี่
เขาเจ้าหนข้าวทุกคนเดี๋ยวสอนมาเอามะขามมือกินส้มอยู่เทงอันแม่น้องแตนก่อนนะนี่ มาขอมะขามนะเขาเจ้านี่หูย กับบรรยากาศยามแรงๆเนี่ยพ่อพี่น้อง แต่ละแซ่บเนาะ ไปเดี๋ยวไปเอาทางเด็กน้อยไปเอามาสิดาละ หูมะขามก็อยู่สูงเลยนะขึ้นไปได้อยู่สูง ว่านมาเก็บแม่มะขามนะว่าน แม่มะขามกินส้ม
ขึ้นกบที่ด่าแม่ แม่คือฟังหมู ขึ้นแล้ว
กระตาค่ะมีทั้งคลองมีทั้งกระตาทุกคนนี่มะขามกับพ่อแล้วนะ นี่หลายๆตัวมะขามก็ไปเดี๋ยวไปกินส้มอยู่อันเถียงหน้าของแม่น้องแตนก่อนพี่น้อง เพราะว่ามาเอาอยู่อันหน้าเขานี่ มะขามก็ไปละไปเมื่อไป เด็กๆเมื่อ ปู เมื่อกินส้มกินแซว ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเถียงทุกคนเมื่อกล่องข้าวพวกนี้ไม่ได้กล่องทิ่มลงทิ่มลงเลยทุกคนเลย เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปต่ำประแดะอยู่พุ่นละเทิงเถงพวก คันเขาตามตารางก็ตามตารางทุกคนเลย
ก็เองเลย
เดี๋ยวมาตำมาคิดตำเจียวประแดะก่อนทุกคนเอ้ย ทางแม่น้องแตนเพื่อนเอาหุ่นข้าวยังไม่ทันได้ขึ้นมา เลยแต่อีป้าอยู่นี่เดี๋ยวมาตำเจียวกินส้มก่อน
นี่มันออกมาตะที
อือหือ
ไปเลยว่าบูลกีตา
ตำอยู่ลุมเลยทุกคนแล้วมันเพิ่นอยู่เทิงนะ และเดี๋ยวส่วน ปรุงเครื่องก่อน
นี่บ้าเกี่ยวกับที่ พอดีดี
ใส่แป้งโหน่ทุกคน น้ำตาล
กินดินดิ
นี่
นั่ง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 
ปลาแระอันนี้
โรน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 
อือหือแต่แรกก็เป็นตะโน่เลยนะ แต่แซ่บอะไรนะทุกคน อือหือแต่ละแซ่บ
ไอ้ยังไม่ไอ้ยัง
อือหือเสื้อแกงหน่อไม้เด้หัวพึ่งพึ่งนี่นะ
อุ้ย
อือหือ พอแล้วทุกคนเลยอือหือซื้อเบอร์พักน้ำมันหอมๆพอละ เดี๋ยวพักก็ไหมนะควักเอาเติม คกก็ไหม อือหือ นี่ ตาแซ่บแห้งคน ไปเอาไปกินก็ไหมอือหือสุดยอดสุดยอด มามาทุกคนกินส้มซ้ำแรง กินส้มยำคำๆบรรยากาศดีๆนี่มาเด้อทุกคนกินส้มมะขามนะนี่ เจียวกะ มามากินกินสู้ แต่แซ่บอยู่ รถไถกับคนเข้ากันมาดูนู่น กินส้ม
โอ้ยอยากเรียนรู้อยาก อุ๊บมันเยอะ
อืม
คือแบบว่า
อืมใช่ปะ
แซ่บแบบ
ถ้าแบบก็
แม่น้องเตนเพิ่นไปกินได้แม่น้องเตนเพิ่นได้
สุดยอด
สมเฮากินนี่ อืม
ต้องคุยดอนบอนี่นะ
อืม เตือนไปได้ปะนะ
อืม
<laughs> แซ่บ คุยตอนไปได้นะแซ่บ
สุดยอดแบบนี้กินส้มเหรอ
เจ้าของหน้าเขาไปกินเถอะ ประการหุ่นเข้า
ไปเก็บแบบอย่างเงี้ยมันนะ
เร็ว
พี่อุดด้าเพิ่งเกลือมา
ตายไปแล้วเออ
อืม
แดงแดงแล้วแซ่บ
ไปแล้วนู่น อืม เดี๋ยวเราบอกคนเข้านะ
แล้วเลย
เดี๋ยวละ เอาลอง
ตามกระต้าเลยบ่เห็นจักกระต้า
อือหือพูดไปแต่แซ่บก็ได้
มีมีเลย
อืม
เกี่ยวกับปักสะแงะบ่
แซ่บ
อือหือ บ่จักทางมือจะบ่ <laughs>
ไปไว้เมื่อเช้า
ไปไว้มาซาแล้วกินนะอันนี้ย่างอยู่ ติ๊กน้อยเขาอิ่มมาละ ตอนนี้สอนอิ่มแล้วเขาจะเขาเจ้ากินต่อทุกคนเลย มาเล่มน้ำหลัง
อ่า ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ทั้งแง่กะ
<laughs>
งามงาม
กินเลย
กินอันเสียบ
เกี๊ยวไปสิแงะนำเลย
แสบอร่อยเว้ย
นี่ทุกคนตอนนี้สอนการกินส้มกินแซวแล้วละเดี๋ยวสิได้ไปเอาเท่าก้อนกินส้มกินเพื่อย่ากับจนเยอะคำนะทุกคนเดี๋ยวเอาเท่าแล้วก็หางมหอยตามเจหน้านะแล้วก็เมื่อเลยทุกคนเลยรับซื้อเท่างมหอยกะแต่บ่ฮู้สิได้หรือบ่เท่าก็เพราะว่าน้ำเลิกลีนะน้องเตียนว่าน้ำเลิกทุกคนเดี๋ยวสิได้ไปก่อนนะ ทางนี้ก็เอาเข้าไปเลยลงแล้วป้าโต ได้หลายลีโน่ แม่นอันนี้แม่นอันนี้หลายกว่าโต๊ะปั้นนะ
ยานเหรอ
โต๊ะปั้นนะจักสอบพี่เคย
ได้สาม
โอ้โห อันนี้เข้าเป็นพรมเข้ามา
มา
สามสิบสองรอบนี้อี
วันขึ้นหลายก็เข้า
รอบนี้อีได้อีสามสิบสอง ได้หลายเด้อ เอาเท่าก่อนทุกคนปุตะเวนก็จะตกดินละ น้องน้ำที่สอนย่อเท่ากับทุกคนเอาหูน้ำมักหลายๆนึงทุกคน ย่านปีกเนี่ยทุกคนเลยผู้ ว่างง่ายอลิเตส่วนสิเอาจิลุงซ่อนเอาทุกคนผู้เด็กน้อยเขาจับอยู่จิลุงกะ ป่าก็คือซิมีเนาะทุกคนเนาะ น้องนี่จะเป็นน้องใหญ่บิคือได้น้องที่สอนมาเอาแต่ละเธอน้องน้อย อันนี้สมอผายของแม่น้องเตนเลยทุกคนเลย ผายใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ย เท่านะสุดก้อนนี่อ้ออยู่ลุ่มสุดนี้อ้ออยู่เทิง ลองแม่ เพื่อจะลงนะ เขาจะลงไปก่อนทุกคนเราทดลองเด้อ เพราะมันสิได้หรือบ่ซ่อนเอาเดี๋ยวทุกคนง่ายไม่ต้องเอาไม้กิ้ว <laughs> โยขึ้นได้ได้บ่ฮอตเจอไปฮอตเจอ <laughs> ยังยังไม่มีเท่านะยังไม่ได้จักเช่น <laughs> ไอ้ลง
หน้าเก่า เจ้าดิเลิก
ไปทางเลิกแม่นเท่าอ้อทางผีนะอ้อทางพุ้นหมอ เอาซ่อนเถิด อย่าไปแห้งต่อไม้ค่อยๆค่อยๆยางค่อยๆยางเออ เห็นมนุษย์เท่านะหันน่ะเท่าผู้ขึ้นแล้วนะมันก็ลายนึงงองขึ้นหัน <laughs> เสียเลย ต่อไม้ได้ลูกอุ้ยน่ะได้แล้ว <laughs> ได้แล้วพักด้วยหันลายมาหัน โยชอนเอลินเอชอยอยู่อีวอนเซอ น่ะอ่ะเขียวเขียวอยู่เดี๋ยวจะสอนสีลงก่อนทุกคนเลย บ่รอดดิกน้อยนี่ลงนะ อ่ะสอนก่อนทุกคนเอ้ยลงมือด้วยเอง บ่ลงมือก็บ่ได้กินย้อน <laughs> ไปเลยตื้อๆนึกไปเลย ไปโลด <laughs> อุ้ยเท่าทพดแถวนี้ทันเท่าทพดเท่าทพด
จะไม่เท่ากัน
เดี๋ยวขึ้นดิพ่อเดี๋ยวขึ้นดิ
ได้ที่ไหนจ้ะ
โอ้ได้แต่ป่าน้อยโหป่าน้อยกระทึก
ไปจ้านี่
เอามาเอามา
ว่าเลิก
เอากระตามาปัน
เจ้าเดี๋ยวจะตาย
น้อยๆทุกคนเลย ขึ้น
เฮ้ยนี่
ชนกับน้อย
คอยยังอดได้
ก็ได้ปันหนึ่ง
คอยเดี๋ยวนี่เพ่งคอยน่ะอย่าเพ่งอย่าคอย
อื ทำไข่เป็ดนี่ละ ไว้เดี๋ยวลงไปซ้อนใหม่อีกก่อน เอ็ดสูตรใหม่ก่อนทุกคนเอ้ยดิกน้อยเขาลงเลิกไม่ได้เดี๋ยวซ้อนซ้อนเอาผู้เดียวพ่อ ไม้กระลายเลยนะ ซ้อนลงไปเลย ว้าว น้ำเลิกอะไรตรงนี้ ที่หมอจอยจดอยู่
ท้ายตักท้ายเอานะ
ไปเลยก็โดนนะ ชอดไปชอดมา บีมี่เด้ บอลเลิกเขาได้
พอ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  พอพอพอ
โอ้ยถ้าบีอ้อทุกคนเลย ได้อยู่ นี่
น่าชอบไปพูดเลย
ได้ปลาน้อยนึงอีละกินนี่ก็ซ้ำไข่เป็ด เข้าหากำลังอยู่อ้อนะ ปั้นที่สองก็ซ้ำไข่เป็ดทุกคนเลย ปั้นที่หนึ่งก็ซ้ำไข่เป็ด น้อยหลายก็ตื้มเดียว โอ้ลงอีกก่อนเอา ลงรอบสามก่อนทุกคน เท่ากับบ้านโตมาแล้วก็บ่มีทุกคนเลย
เลิกมาต้น
โอ้ยพี่น้อยก็รีบน้ำนิ้ว
ฉัน
น้ำเลิกอะไร
ฉัน
เห็นบ่
ฉัน ได้อะได้อะนี่
เออเด็กน้อยเขาก็ได้อยู่เด้อ
ยอมได้เยอะ ยอมได้เยอะ
เมื่อมันเท่าเด้
ไปทางโลกคุณอาตอนมันมีได้ทางโลกนี่
ก็โตมาแล้วกะ รอบสุดท้ายทุกคนเอ้ยมวย
อย่านั้น
มวยขวานหาละ ตั้งบ่มีอะไรนะ
โตได้
ได้อยู่บ่ โอ้ได้อยู่นะ
ไปได้ชอบดีๆจะไปจ้าไอ้ดื้อ
โอ้โห
ได้เยอะเลยผู้เดียวจะได้
โซนไปโซนมานี่กะกว่าจะได้
จียาน
ได้ตื้มพอละสำนี้กะ
เราจะมีค่ะ
ไปขึ้นเมย
เออเท่านี้น้อยนะ
เอาไว้ก่อน พอเลยทุกคนเลยโอ้ยบังปดอันนี้เอาแต่แอวก่อน
ถ้าว่าลงพ่อหน่อยแถวนี้ก็พ่อ
มืออื่นเจ้าว่าอ้อหลายเพราะว่าเท่าหากำลังอ้อ
ไปแล้วพอเธอ
เมื่อวานนี้เขาเจ้าเอาหลายนะ
ชน ค่อยค่อยค่อย
จนเมยโซน
บ่ถ้าเคยจะมือละ
ได้พอแล้วแรง ตอนนี้ก็ขึ้นมาละตะเอาเท่านะพ่อพี่น้องขึ้นมาแล้วก็หนาวซ่อนเท่านะจนเมยซ่อนมันบีอ้อนะทุกคน
อุ้ยแม่
มาปั๊บมือมันบีอ้อนะว่าแล้วกะ
แม่มึงแน่เท่ายูเซอร์เจ้า
ซ่อนจนเมยซ่อนได้พอแล้วแรงปั้นน้อยนึงนะทุกคน
อุ้ยต้นเจ้าที่เจ้า ค่อย
เดี๋ยวซ่อนสิได้ไปหาไม้แห้งหาพี่ลืมมาลาบซื้อโตอีกนะทุกคน
แต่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 หาแม่เท่ายูโตหานะว่าแม่
บางทีก็ไปงมหอยอยู่เจหน้าหันมือตื้มหอยซ่อนเอาวันมือซื่อนี่
นี่แม่ก็จะไม่
ไปเอามาแห้งก็มันแต่ละคนก็ลงไปลิ้นน้ำทุกคนเลย <laughs> เจลาเท่าเขานะ เบิ่งดิ โอ้ยเท่ากับพ่อแล้วแรงทุกคนเลยไป ไปเอามาแห้งปุ๊ทาง กลางเดินแม่น้องเตนปุ๊เลยทุกคน เอามาลาบเสื้อเท่ากินแซ่บๆมาเอามาแห้งก้อนทุกคนตะเวนกระแดงก็ได้ทุกคนเลยเริ่มค้ำละเริ่มหนาวพร้อม เมยก็อาบน้ำทุกคนเลยนี่เอามาแห้งพอได้ลาบเสื้อเท่า นี่ มาแห้งเขาไปได้ปุเลย เกิดจากธรรมชาติทุกคนเลย ปลอดสาร เคมี เอาเนี้ยเอาซ่าเลยเนาะ ดึงก่อน นี่ ดึงแล้วก็โพนั่นปู ได้แล้ว
เคยมีให้ป่ะ
ก็ละให้
อุ้ยมากมันจะมี
ขึ้นนะโหเขาฮักไป
มากเลยมันเอาไปได้ เข้าไปได้หรอ
ผู้ไปเอาทางผู้เตอร์ผู้ นี่ เอามาซื้อกระตาก่อนทุกคน เท่ากับจังน้อยจากลายลิฟต์เฮาเจนี่จนมีเห็นนะทุกคน
แน่นุ่น
ได้ปะล่ะ
เองบ่
หืมเสื้อละ
พอจุวันเข้าเข้า
หลานเอามาซื้อเลยทุกคน ไปสิได้พายเดี๋ยวเมื่อก่อนถือเอาก่อนถือเอานุชป้านะล่ะ
ดอกไม่ได้
ไปทุกคนเดี๋ยวสิได้พาเดี๋ยว ไปหางมหอยผู้
ป้าเนี่ย
แถวเจน่าพวกโอ้ตะเวนตกดินละ บางทีก็มีงมเด้อ ทางเมียน้องแตนมันก็ยังไม่ทันได้มืออยู่ มีมือบ่ค้ำมืดแล้วกะ
มืดก็ยังมืด
มืดก็ยังมืดหน้าคือ หน้าคือเนาะ
เข้าเข้าก่อน
ยังเขาลัก
แล้วก็ลัก
<laughs> ทำเงินเอ็ดกินเพิ่นนะ
จ้ะรถคุณหนู
โอ้ไปเบิ่งก่อน โอ้มาค่อยมานปั่นคนละครึ่งได้เฮ้ย ป้าโตสองพ่อลูกนี่เฮ็ดกินเพิ่นนี่
ลูกคนหนุ่ม
ยังไม่ทันเยี่ยมเมยพาเดี๋ยวลกคนหนูคนเป็ดอยู่เนาะ
ขำพละ มาเจ้ามาผ่านเนาะเจ้าชอนเนาะ
โอ้ กินนี่มาเห่ามันบ่
มาเฮากินนี่ละค่อยหาที่เสานี่เหี่ยวหลังนี่น่ะ
มันมันดึงเหี่ยวไปบ่
ดึงเหี่ยวไปหากลับไปกลับมาเป็นเสา
ค่อยคิดว่ามา มาคบเป็ดเห่าเงงๆอยู่ เบิ่งเสือ หนูหนูฟุกถึเฮวเขาเจ้าทุกคนเลย มาค่อยไปเห่า เลยได้กินเป็นอาหารแรงเส้นเนาะแม่น้องแตน บ้าตัวใหญ่อย่างลีเนาะ ไปไปไปเห่าหม้อมานี่ครับนี่ไปง่อมดอกหอยกะหอยอยู่เฮิรนก็มีอยู่ เดี๋ยวจะสอนกะสิได้เมื่อก่อนพ่อพี่น้อง อันมาจะสอนน่ะไปเห่าอันหนูที่เฮวเขาเจ้าเขาเจ้าไม่หาแล้วแต่เสาพุ่นทุกคนเลย บีเห็นนะแล้วหันมาดอนนะไปเห่าแล้วก็เขาเจ้าเห็นในหนูฟุกตัวหนึงดีเขาเจ้าก็เอามือกินแรงเลยทุกคนเลยไปเดี๋ยวสอนก็สิได้เมื่อก่อนว่าจะไปงมหอยก็ไม่ได้ไปดอก เพราะว่าหอยอยู่เฮิรนจะสอนกะมีอยู่ทุกคนหอยแต่เอามาแต่มื้อนั้นละแซน้ำไว้ ได้ลาบสิเท่าอีละเอาเท่าอันมาแห้งทุกคนเอ้ย กอนก็ถือมาละลาไปเดี๋ยวย่างมาก่อนคำมืดละ มามืดทุกคน ไม่ได้ งมหอยงมแหงเพิ่นก็มืดละมาฮอดแถวเฮิรนเขาเจ้านี่ก็มืดแล้วทุกคนเลย หนาวบ่อน
หนาว
พาเดี๋ยวลิ้นน้ำสองคนนี่นะ <laughs> หนาวว่าดังนุช ไปย่างลูกย่างมือ รถเขามาแต่หายแต่น่ะ ตอนนี้มาฮอดเฮินเลยทุกคนเอ้ยหมอดเฮินแล้วก็ค่ำมืดละเดี๋ยวสอนก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในยังมารับเท่าทุกคนเอ้ยเท่ากับผู้ดีลาปั้นน้อยนึงทุกคนเอ้ยมันบีอ้อนะ เพราะว่าไปสวงมันบ่มีนะทุกคน เดี๋ยวสอนสิได้ไปหาอาบน้ำก่อนมัน ตอนนี้สอนก็อาบน้ำแล้วแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ มาแหงเดี๋ยวมาเอาเท่าไปล้างลาบก่อนทุกคน ได้พอดีลาบทุกคนเอ้ย ไปมื้อนี้ปรับเท่าบีอ้อนะ ซ่อนนะปลาน้อยก็ได้เด้ เท่ากะ อืม ล้างให้มันคักๆก่อนทุกคน ปลาน้อยปลาซิวก็มีอยู่ นี่ ปลาซิวซ่อนแล้วก็มันถือก็เอาทุกคนนะนี่ ลาบเสมาเฮงนี่ละ นี่ เดี๋ยวสิได้ล้างเท่าก็มานี่นะนี่เท่ากะ เดี๋ยวมาล้างเท่าก่อนทุกคนเอ้ย เท่ากะจักน้อยจักหลายทุกคนเอ้ย ล้างนี่ก็เฮไปน้ำน้ำหมดพร้อม น้ำมันกว้างทุกคน น้ำมันกว้างแล้วก็ มันมีเยอะมีไปเลยแน่นะ บีคือน้องน้อยๆที่สอนไปเอาแหละทุกคนเลย น้องน้อยๆสลายแต่มันยากออกแล้วนะ ปั้นเจ้านี่ ล้างกับปั้นเอาเท่าละน้อยยังขี้ดินมันเท่า อย่ารับเท่า นี่ก็ล้างแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวเอามาพักก็มานี้นะ พักชำนึงชำเลิกแล้วก็ย่าทุกคนเลย ไม่ได้พักมุนหลายเลยเพราะว่าเท่านี้ มันหักอ้อ พอแล้วทุกคนเลยพักซำนึงซำเลิกกับพ่อเพราะว่าเท่ามันน้อยนะ เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อนมานี่ จักน้อยจักหลายทุกคนเลย เดี๋ยวมาค้างหม้อต้มน้ำก่อนทุกคนเลย ค้างปะไว้นี่เพื่อมันจะสุก เดี๋ยวสอนไปซอยเบอร์พักท่าพอดีดะหม้อฮ้อนจักหน่อยกระป๋องได้พ่อพี่น้อง เดี๋ยวยังเอาปลาน้อยซื้อสามสี่ตัวละซอยเบอร์พักก่อนทุกคนเอ้ยพอดีเท่าน้อยเบอร์พักก็น้อยทุกคน เท่าก็น้อยน้อย พาอีเฮาทุกคนเลยพักเอา โอ้ย พอพักอันนี้นะ มันเป็นหนามหรือพักหอมห้อยนะ ต้องพักเอานะ ซอยเบอร์พักท่า ซ้ำน้ำ ซ้ำน้ำมันหอนทุกคนเอ้ย พอละ หมุนมาละ เดี๋ยวทิมปลาซิวลงก่อนทุกคนน้ำร้อนละ อืมทิมปลาซิวลงแล้วก็น่าจะป่งได้แหละทุกคนเลยเพราะว่าน้ำร้อนแห้งแห้งเนี่ย เดี๋ยวสอนจะได้ป่งก่อนนะทุกคน สุกแล้วทิมลงแล้วก็สุกพร้อมปลาซิวแล้วก็ เพราะว่าน้ำมันร้อนแห้งเลยนะ ปะนี่ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนทุกคนเลยเทาะน้ำร้อนลงก่อนมืดแล้วทุกคน อันนั้นโทรศัพท์สอนกะ เปิดแฟลชไปได้ทุกคนเลย เปิดแฟลชไปได้ทุกคนแบตหมดแล้วนะ ลาบเสือถ้วยเลยมือนี้นะ ฟ้าเท่ามันน้อยนะนั่นปลาซิว อือหือ จะเป็นงงก่อนทุกคน อือหือ เข้ามาให้ตัวพอดีเมิด พักอะ มีแต่เครื่องน้อยเครื่องจ่อยวันนี้ทุกคน มาคิด ไปเดี๋ยวเอาไปกินก็มานี้นะทุกคนเลยพอละ มันมืดละสิมือ อืม แบบ มามาทุกคนกินข้าวมื้อนี้นะ ลาบเท่ากินแรก ไอ้อีพอเพิ่นกินก่อนแล้วทุกคนนะ ออมเย็นมื้อนั้นละ
เด่น
เด้อทุกคนข้าวแรงนะไปสอน
ว้าแพ้จ้ะ
โทรศัพท์ก็ แบตเมื่อทุกคนเลยเปิดแฟกก็บ่ได้ ลาบเท่าก็ ลาบเท่าน้อยทุกคนเลยนั่น ละไปเฮ้ย พออิ่มนะเพิ่นกินก่อน อือ แล้วชื่อ อืมคือปลาซิว ว่อนก็อิ่มเลยทุกคนเลย แต่ละคนอิ่มมาละเหลือแต่สอนผู้เดียว เพราะว่าเขาเจ้ากินก่อนเนาะ